โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง เอ็ก ครับ CHANNEL วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะที่มีชื่อเรื่องว่าสุดยอดระบบมังกรนะครับผมนะโอเคเนาะระดับแล้วก็ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะครับขออภัยเนาะโอเคตอนที่ศูนย์ถึงตอนที่หนึ่งนะครับผมนะโอเคถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยทุกท่านกันด้วยนะครับและถ้ามีเสียงแทรกอะไรเข้ามาเนี่ยก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่าผมอัดอยู่ข้างถนนนะครับมันติดถนนเนาะมันก็เลยอาจจะมีเสียงรถเข้ามาเป็นบางรอบนะครับผมนะก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับผมนะโอเคเนาะแล้วถ้าอ่านผิดตรงไหนคำไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะเนื่องจากผมอ่านไม่ค่อยจะเก่งนะครับโอเคเนาะอาจจะผิดผิดถูกถูกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย ก่อนที่ฉันจะตายฉันได้ใช้เวลาร่วมกับพี่สาวสวยคนหนึ่ง แต่มันก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นกับตัวฉัน ปลดล็อกระบบมังกร นี่นายกำลังคิดอะไรอยู่น่ะ เริ่มทำการนับถอยหลัง ระบบจะทำการซ่อมแซมตัวเองให้เสร็จภายใน หกสิบ วัน ท่านจะไม่ตายแต่จะกลับไปเริ่มใหม่ และท่านต้องเพิ่มการฝึกตนเป็นสองเท่า นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันกำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ เริ่มทำการซ่อมแซมระบบและเริ่มทำการย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น ภูเขาหลังหมู่บ้านหลิงซี ฟู่ในที่สุดก็ขุดเสร็จสักที เย่เทียนเฉิน อายุ สิบหก ปี หลุมศพของข้า ดูเหมือนว่าตัวข้าเองก็จะเอาชนะโชคชะตาไม่ได้งั้นสินะ ท่านพ่อหลุมศพเย่เฉิง ถ้าข้าจำไม่ผิด คนในตระกูลเย่ทุกคนมีตาคำสาปนี่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด โดยตาคำสาปนี่จะค่อยๆดูดพลังชีวิตของผู้ที่มีตานี่ติดตัว ภายในระยะเวลาสิบปี ผู้ที่มีตานี่จะอ่อนแอลงเรื่อยๆและตายลงอย่างทรมาน แถมตอนนี้ยังไม่เคยมีผู้ใดรอดมาได้เลย ในวันพรุ่งนี้ก็จะครบรอบสิบปีที่ตาคำสาปนี่ปรากฏขึ้นบนร่างกายข้า ถ้าให้สู้ตายอย่างทรมานจากตาบ้านี่ข้าขอชิงฆ่าตัวตายเสียก่อนดีกว่า ทั้งๆที่เหล่าบรรพบุรุษของข้าต่างก็มีเมียกันก่อนตาย แต่ว่าตัวข้านั้นแค่ผู้หญิงก็ยังไม่เคยแตะตัวเลยด้วยซ้ำ ตาบ้าอย่ามาแอบดูสิ อย่านะ เสี่ยวชุย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากลองจุดๆกับใครสักคนก่อนจะตายจัง เอื้อ ไม่นะท่านพ่อ แค่แค่อึก นั่นมันผู้ฝึกวิชาเซียนนี่ หลิวเมิ่งฉีเจ้าหนีไม่พ้นหรอก ถ้าไม่อยากตายเพราะยาปลุกอารมณ์ ก็รีบออกมาซะดีๆ เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวข้าจะอ่อนโยนกับเจ้าเอง เงียบสงัด ไม่อยู่แถวนี้งั้นเหรอ หนีไวจริงๆเลยนะ อืม หือ นี่มันกลิ่นผู้ชายนี่ หือ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ น้องชาย เออ เดี๋ยวพี่สาวจะสอนการจุดๆๆเองนะ หือ น่ะ นี่มันมีบางอย่างผิดปกติ ไอ้บ้า โอ้ย โอ้ย แห้ง จับตรงนี้สิ หืม เฮือ นี่เจ้าริอาจมาแตะอ่างข้างั้นเหรอ เฮือ พ่อจ๋า ฆ่าข้าเถอะ อย่า อย่าทำข้านะ หือ พี่สาวคนเมื่อกี้ล่ะ เมื่อกี้เป็นเพียงแค่ความฝันเองหรอกเหรอ หือ อะไรกัน ตาคำสาป นั่นมันหายไปแล้ว จบแล้วจ้า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย